ร้องทุกเวทีเลยนะครับ แล้วก็ได้เป็นแชมป์ของรายการ Master Key ปีล่าสุดด้วยนะครับ ขอเชิญพบกับน้องฟอร์ม มาสเตอร์คีย์ครับ มาแล้ว
ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอยกระท่อมหลังน้อยยังเฝ้าคอยไม่เห็นมา ส่ง โส พินเจ้าบินจากท้องนา ร่อน ทลาลืมสัญญากระท่อมร้าง เจ้าลอยอ้างว้างเมื่อน้องนาไม่คืนมา นวลนงแม่ชมยงคงเขินกรุง คงลืมพระทุนลืมผักบุ้งที่คลายมา เจ้าลอยมันจน หน้ามนจึงไม่มา ฝนสั่งฟ้ามองท้องนามืดดำเพราะใจ เจ้าดำลงน้ำคำแล้วลืมกัน โอ้ โอ้ละนา โอ้ละเนอ โอ้ ละเนอ เจ้าลอยพำเพอลงละเมออยู่ทุกวัน ทานใจเย็นเคยเล่นร่วมกัน ต่างสุขสันต์รำไว้กันชื่น ใจ สายน้ำไหลไป เหมือนน้ำใจเจ้าไม่ไหลคืน ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอยกระท่อมหลังน้อยยังเฝ้าคอยอยู่ทุกวันคืน ลม หวนมา ยิ่งพาหัวใจสะอื้น สุด จะฝืน กล้ำกลืนข่มใจ หมื่นแสนอาลัยให้เห็นใจของเจ้า ลอย ขอบคุณสำหรับกำลัง น้ำใจด้วยนะครับผม วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะฮะ คนเยอะมากเลยนะครับ ร่วมกันทำบุญเยอะๆนะครับผม ดวงชะตาวาสนาของเจ้าลอยกระท่อมหลังน้อยยังเฝ้าคอยอยู่ทุกวันคืน ลม หวนมา ยิ่งพาหัวใจสะอื้น สุด จะฝืน กล้ำกลืนข่มใจ หมื่นแสนอาลัยให้เห็นใจของเจ้า ลอย หมื่นแสนอาลัยให้เห็นใจ ของเจ้า ลอย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แดนเซอร์
ครับ
นักร้องร้องดีนะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับผม
ครับ
นายพิพัฒน์ชูแสงครับชื่อเล่นชื่อน้องฟอร์มครับก็เป็นแชมป์ในรายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดครับ ก็ตอนนี้ก็มีผลงาน ทางรายการต่างๆก็ยังไงก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยแล้วกันครับผม
ฝากไว้ในอ้อม
ความจะกระเล
ออมจะ
อกอ้อมใจพี่น้องแฟนเพลง
เอา ออมใจพอนะฮะ
นะครับนะอนุรักษ์ลูกทุ่งนะครับเด็กรุ่นดีใจนะเห็นเด็กรุ่นใหม่ๆมาร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยดีใจมากๆเลย
ครับผม
ผมไม่ดีใจ
ไม่ดีใจเรื่องอะไร
เห็นนักร้องใหม่ๆร้องดีขึ้นเรามีอนาคตแต่พวกเราจะแก่ลงแก่ลง
เราต้องส่งเสริมเขาสิ
อ๋อเหรอ
เราต้องส่งเสริมเขาเพราะอนาคตเราก็แก่ลงไปเลยนะเราทำอะไรไม่ได้แล้วต้องให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาสานต่ออนุรักษ์ไทยเพลงลูกทุ่งไว้
ใช่ ครับผม
อ่ะช่วงต่อไปนี้ พบกับกันเลยดีกว่า
ครับผมเป็นนักร้องที่ต้องบอกว่าอายุรุ่นเราคราวเดียวกับพี่เลนี่แหละ
ครับผม